ดเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเทสสินค้าตัวใหม่นะคะมีชื่อว่า ReSkin นั่นเองนะคะตัวนี้นะคะช่วยในส่วนของเรื่องลบเรือนริ้วรอยล่องลึกแบบนี้แล้วก็ถุงใต้ตาตรงนี้ค่ะหละกักๆจะมีส,มส,ส่วนผสมเซรั่มนะคะช่วยให้ร่องนึกแบบนี้ค่ะดีขึ้นตื้นขึ้นภายใน7-14วันนะคะเดี๋ยวเรามาดูร่อ,องลึกของพี่ท่านนี้เลยนะคะวิธีการใช้ค่ะปกตินะคะทา แต่แบบนี้เลยเหมือนที่เราบำรุงครีมปกติทั่วไปทุกคนมองเดิมตาขึ้นโอเค ก็จะเห็นได้ว่านะคะริ้วรอยร่องรึกาหางตาตีนกาทั้งหลายนะคะแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยผิวของพี่ท่านนี้ค่ะรู้สึกคลื่นนะคะบำรุงได้ดีเพราะว่ามีส่วนผสม,สมของเซรั่มถ้าหากว่า,าถ้าลูกค้านะคะได้ใช้ต่อเนื่อง7-14วันนะคะผิวของเราะค่ะจะตื้นขึ้นหายถาวรได้ด้วยนะคะตีนกายกกระชับตื้นขึ้น แล้วก็แต่งตึงย้อนวัยผิวดีได้ด้วยนะคะรู้สึกตึงไหมครับตอนทาหรือว่าไม่ไม่ตึงไม่รู้สึกอะไรจากแค่มันยกกระชับเหมือนเบาๆไม่ตึงเนาะไม่ตึงไม่ตึงมากแล้วก็เวลาทีา่สามารถยิ้มพูดคุยได้ตามปกตินะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะจะช่วยบล็อกผิวของเราค่ะให้ตึงแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะคะสามารถทาได้ทั้ง แต่งหน้าตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนได้ด้วยบำรุงไปในตัว<ม>เลิศมากไม่เป็นคราบด้วยผิวดูแบบเนียนข้างที่ทาน,นะคะฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ที่ไม่มีอ่ารีสกินนะคะสามารถทิ้งไว้ประมาณ5นาทีแล้วก็จะยกกระชับขึ้นทั้งหมดเลย บำรุงได้ทั่วผิวหน้านะคะ,ะถ้าหากว่าอยากให้ร่องแก้มตรงนี้ค่ะดีขึ้นหรือแม้กระทั่งหน้าผากตรงนี้ค่ะตื้นขึ้นนะคะสามารถที่จะทาได้ทั่วผิวหน้าได้เลยนะคะ